สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมการเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่ พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเรียงให้นะครับผมตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเอ่อเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเอามาให้ดูพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่กรุวัดบางขุนพรหมนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ผมได้มาพร้อมกับกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบรูปประกาศนียบัตรเลยนะครับท่านใดได้ไปแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมนำตั้งโชว์ได้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องให้ดูนะครับผมว่าเอ่อองค์พระนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมสวยงดงามแค่ไหนนะครับนี่นะครับ สำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเอ่อกรุบางขุนพรหมนะครับผมเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมเนี่ยนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมท่านใดได้ไปแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับสวยงดงามเลยนะครับผม สามารถนำไปเอ่อเลี่ยมนะครับผมห้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับพระสมเด็จนะครับผมกรุวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ถ้าเป็นกรุที่ไม่ใช่วัดระฆังนะครับผมจะมีเป็นคราบกรุอะไรนะครับผมเต็มองค์พระเลยนะครับอย่างเช่นองค์นี้เลยนะครับผมเป็นวัดบางขุนพรหมนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสองนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขสองนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมพิเศษแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับจอบหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขสามนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆพิมพ์นิยมนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับผมองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขที่สี่นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ รายการที่สี่นะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขสี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับ อ่าเป็นปิดตานะครับผมตรีนิสิงเหนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหน้ากล่องจะเป็นประทับตรานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับสำหรับปิดตาตรีนิสิงเหนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ทุกองค์นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพระปิดตาตีนิสิงเหนะครับหมายเลขนี้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผม นี่นะครับหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับผม ถ้าได้สนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับผมเหรียญนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆหมายเลขเจ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ ชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ เจ็ดนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการหมายเลขที่ แปดนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเกศชัยโยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับพี่ๆเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขเก้านี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ เก้านะครับผมรายการที่เก้านะครับเนื้อหามวลสารสวยเดิมแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมจะเป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขที่สิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆวัดประดูฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ นี่นะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับผม เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆสภาพเหรียญนะครับผมดูนะครับสวยมากนะครับพี่ๆพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมหรือว่าดูเราชอบใจก็ รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดปีสองห้าศูนย์ห้านะครับพี่ๆหลังเตารีดเนื้อทองแดงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนะครับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสามนะครับผม ท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมก็ลองดูลองชมผิวองค์นี้ก็ดูได้เลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยหรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเม็ดแตงนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับผมรุ่นแรกนะครับพี่ๆหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ ดูนะครับผมเหรียญนะครับ ปีสองสี่หกห้านะครับผม หมายเลขนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมเหรียญกลมพร้อมเลี่ยมนะครับพี่องค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญกลมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับอันนี้เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆด้านล่างจะเป็นฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่หมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่เนื้อแช่น้ำมนต์รายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ดูนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญพญาพาลีนะครับผมไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหรือว่าพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับเหรียญพญาพาลีนะครับผมรายการนี้เป็นเนื้อนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับผมหน้ากากทองทิพย์นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแปดนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ เหรียญพญาพาลีรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผมหกสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเหรียญพญาพาลีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับพี่ๆหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขสิบเก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมเปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังนะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมห้าเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผมหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมลองดูกันได้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รวยยั่งยืนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสวยมากนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมองค์นี้เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับผม ดูให้ชอบใจกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เอ่อ เป็นเอ่อปิดตานะครับผมกระหนกข้างเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผม ฝังตะกรุดเงินนะครับพี่ๆองค์นี้ฝังตะกรุดเงินนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมสภาพผิวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับพี่รายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผม เอ่อหลวงปู่โตะเอ่อขออภัยด้วยนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพี่เป็นปิดตาหลังแบบนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมดูนะครับเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับผมสภาพผิวเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็น พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมดูนะครับผิวนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหมายเลขที่ยี่สิบสามรายการนี้นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ดูนะครับผมผิวสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเหรียญพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเองนะครับผมเหรียญเสมาแปดรอบเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบสี่นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมดูผิวกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ละรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนะครับทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ